สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับแอปนี้ที่เราเคย แนะนำเพื่อนๆไปนะคะก็ใช้เวลาสักพักเลยสำหรับการเก็บเหรียญให้ครบ 5,000 เหรียญเนาะวันนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มี 5,600 กว่าเหรียญนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอนเป็นTrue Money Wallet ละกันนะเพื่อนสะดวกถอนช่องทางไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะก็พอมาถึงหน้านี้นะคะเราก็ ให้กรอกเบอร์ True Money Wallet นะคะที่เราทำการผูกไว้นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตกรอกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าเบอร์ถูกต้องหรือเปล่านะถ้าเราแน่ใจว่าโอเคเบอร์ถูกต้องแล้วนะคะเราก็กด ทำการถอนได้เลยนะคะ พอกดแล้วเขาก็จะถามอีกหนึ่งรอบนะคะว่าให้ยืนยันแล้วก็ยืนยันไปได้เลยนะ จริงๆเขาจะบอกนะคะว่าจะเข้าภายใน 7 วันทำการนะคะแต่จริงๆก็คือถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะเดี๋ยวเราจะสลับไปในโหมดมือถือให้ดูนะคะว่าเข้าเลยทันทีนะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง51 นาทีนะคะตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง 53นะจริงๆมันก็เข้าทันทีนั่นแหละ51เนาะ แล้วก็นี่มาจากแอปนี้จริงๆจำนวนเงิน10 บาทนะคะก็ถือว่าทำแล้วได้เงินจริงนั่นเองนะคะสำหรับแอปนี้เนาะก็ฝากเพื่อนไว้ละกันนะคะอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะก็ สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะมารีวิวการถอนเงินให้ดูนะคะว่ามันถอนได้จริงนะคะแล้วก็ได้เงินจริงนั่นเองสำหรับการต่อรูปแล้วก็ได้เงินจริงๆนั่นเองนะคะแอปนี้ฝากไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบาย